สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แดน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 
อันนี้บ้านสวนจอมยุทธจะพา
นาตกเบ็ด
พายเรือนะครับ พายเรือแล้วก็ตกปลา ตกปลาในคลองในแม่น้ำธรรมชาตินะครับ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
อ่า ด้วยเหยื่อ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ ไม่รู้ว่าน่าจะได้
อ่า เอาลงลงลงเดี๋ยวพ่อจะเอาเรือลงน้ำก่อนครับ
ด้วยอ้าวน้ำดูดิถ้าไม่ควรสมบูรณ์แบบเลยเฮ้ยยังไงถ้าไม่ควรสมบูรณ์แบบเนี่ย
อ้าวมามามา เอาเบ็ดขึ้นมา เร็ว
แม่เอาเบ็ดขึ้นมา
แจ๊ดเอาเบ็ดมานู่นหัวเรือนู่นอีกไปอีก
ตัวจนสลัดหมดเลย
ไปอีกครับ ไปอีก เดี๋ยวให้แม่ขึ้นทีนี้เอาแม่ขึ้นมา
ครับ
ไม่น่าควรตัวแบดเลยไม่น่าควรตัวแบดเลยเนี่ย
อะไรนะ
ให้เอามานั่ง
ไม่ใช่ของตัวแบดเลย
นู่นบรรยากาศทางโน้น
อ่ะพายเรือ
เออ
นี่ธรรมชาติทางนั้นน่ะนี่จะนั่งยังไงครับแม่
เออ
นี่
เดี๋ยวเราจะไปหาเหยื่อก่อนนะครับ
อาเยอะจังไงอ่ะใจยังคงแข็ง
หาเหยื่อจาก ต้นไม้นะครับ
ร่วง
ใช่ เป็นหนอนน้ำ
ช่วยชึบช่วยชึบช่วยชึบ
นี่เห็นไหมบ้านเรา
มันมีงูยักษ์อยู่เลยเนี่ย
มีต้นไม้เริ่มโตแล้วที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นมะม่วงต้น
ต้นผักชี
ยางนาต้นอะไรต่างๆเราจะไปเอาอันนี้ก่อน ไปหาเหยื่อก่อนสิ
เป็นผู้นำทางแล้วชื่อลัวหน้า
เยี่ยม
คนกาดฝั่งนั้น ดูดิไม่น่าคนกวมดูหน้าก็อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยนะโอ้เอ๊ะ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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอ๊ะเลี้ยว
หาเหยื่อก่อนเอาน้ำ
เลี้ยว
นี่ มีหนอนน้ำมันจะอยู่ในกิ่งไม้
ไม่รู้มีไหมเดี๋ยวดูสิ
มีหรือเปล่า อันนี้เขามาใส่ไว้ให้ปลามันอยู่นะเนี่ยนะ นี่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของบ้านสวนจอมยุทธนะ บ้านสวนจอมยุทธอยู่ฝั่งนู้นนี่ฝั่งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นบ้านดอนมนละคนละตำบลกัน
ไม่มี
ฝั่งนั้นก็เป็นบ้านเป็นเป็นอำเป็นเป็นนี่แหละ
เป็นตำบลร่อนทอง
ใช่ตรงนี้เป็นตำบลร่วงทอง พอตรงนี้ อ่ะ
อ่า
เป็นตำบลเป็นตำบลนี่แหละ
ดอนมน
ตำบลดอนเมืองไปไปโอ้โห อยากเล่นน้ำตั้งนานและน้ำลึก
ใครเคยเห็นไข่ปลิงน้ำจืดมั่ง
ไหน
นี่ไข่ปลิงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ไข่ปลิง นี่ไข่ปลิง
มีไก่บินไม่เลย
นี่ครับ ไข่ปลิงน้ำจืด เนี่ยมันจะอยู่เกาะอยู่เนี่ย ไข่ปลิงน้ำจืดนะครับ นี่ไข่ปลิง มีลูก
ระวังนะมันดูดเลือดเอานะไข่มันอะเออ
อืม จอมยุทธนั่งนั่งตรงกลางเรือ
ทางนี้จะยึดมานั่งตรงกลาง
อืม
อ่ะแม่ขยแม่ขยับให้
เนี่ย ก็จะไปหาเหยื่อ
ไม่มีเนาะหนอน
ตรงกลาง
หนอนน้ำไม่มี
ก็ไปหาไม้ที่มันผุๆเก่าๆแช่น้ำนานๆ แล้วก็ต้องไม่ใช่ไม้ยูคาลิปตัส ไม้ยูคาลิปตัส
มันจะไม่ชอบเพราะว่ามันเผ็ด
ไม้ยูคาลิปตัสกินเสร็จเผ็ดปาก
เผ็ดปากกินน้ำซุปกินน้ำซุปกินน้ำซุป
อันนี้เจอต่อไม้ ต่อไม้ น่าจะมีหนอนนะ แบบเนี้ย โบราณอยู่นะอ่ะลองดูสิ
ผู้
จำยุทธมาอยู่ฝั่งนี้ลูก
ข้าง
มาอยู่ฝั่งทางนี้
ลงทางนี้เหรอ
เออ
โอ้
เอาใครมาทำบ้านปลาไว้นะตก
โอ้
ไม่เป็นไร
กระปูเรียบร้อยเลย
ไม่เขาทำไอ้ที่วางเครื่องสูบน้ำ
อุ้ยกระเด็นใส่กล้องนะ
นี่เห็นดูนี่
มีไหม
มันแข็งเกินไป
นี่
ฟันหักแล้วมั้ง
ไม่มีนะครับ หมอดน้ำไม่มีหมอดน้ำไปที่อื่น
เอ๊ะตรงนี้เจอแมงมุมอยู่นะเนี่ยเห็นไหมแมงมุมขาพิการการดูอย่างกาแมวกินปลาหมากัดกระบอกคน
อืม นี่มาดูที่มีหนอนน้ำไหมเนี่ย
ตายขุ่นขุ่นดูเลย
ไม่มีหรอกอ๋อถ้าเป็นไม้ยูคาจะไม่มี
มันไม่ต้องมันจะอยู่ในต้นไอ้มันจะอยู่ในดินเอกลักษณ์มันจะอยู่ไม้ที่ผุพังอยู่ในลึกๆมันจะอยู่ในลึกๆอ่ะ นี่ไง
อืม
เออระวังนะมีวูนะ
ที่ใครเนี่ย อืมหาเหยื่อหนอนน้ำไม่ได้เนาะเอาขนมปัง เอาเหยื่อขนมปังลองตกปลาดู
เออลุงใจก็เคยอยู่นะ
นี่นะ มันเป็นวังน่าจะมีปลาใช่ไหม มาจอดเรือ อุ้ย น่าจะมีปลาแหละปลากระโดดได้ยินเสียงไหมครับจำนึกตุงกระโดดตรงไหนนะข้างหลังนะข้างหลังพ่อเอกหย่อนลงไปแล้วยัง
ปลาแถวนี้น่าจะรู้ภาษาแน่เลย
ทำไมอะ
หนีกันหมดเห็นคนตกเบ็ด
นะมันมีต้นไม้เอ็นลงมาเลยนะเนี่ย
เออเขาเอลงมา มีคนเอ็นลงมา
เนี่ย มันล้มแล้วมันก็เอ็นลงมาเลยนะเนี่ย ในน้ำมากระโดดเล่นได้นะอ่าใส่เบ็ดลงไปแล้วเหยื่อขนมปังครับ
โบยขนมปังจุ่มและจุ่มและ
อืมนั่งรอ นั่งรออย่างมีความหวังใช่ไหมครับ
กลัว
อืม
จระเข้จะยับมือแล้วนะ
มีเหรอจระเข้น้ำจืดเหรอ
จะโขงอะ
ตะเขียว ตัวมันยังไงตะโกง
ปากยาวหน้าเหมือนพระเอกด้วย
ต้องเงียบเงียบไหมเป็ดอยู่นี่เนาะรอก่อน ถ้ากินเหยื่อแล้วค่อยมาถ่ายใหม่อืมกำลังตกปลาอยู่เนี่ยมันหาง
โอ้หางปลาตองกายนี่นะ
หานี่มันหางปลาตองไก่เนี่ยนึกว่าหูฉลาม
โอ้โหนึกว่าหงอนพญานาคลองยุดดูสิ
ปลาตองกายตายจำยุทธเอามาแล้ว
เฮ้ยตลกจังเลยเจ้าอ่ะ เจ้านี่ตลกจริงๆเลย
โอ้
โอ้
โอ้ตัวยังใหญ่เลย
โอ้ย
เน่าแล้วอ่ะ
โอ้ย โดนเบ็ดเขา
ติดเบ็ดใครอ่ะ ตายยัง
หินเน่า
ไหน
ยัง
เอาเอาเอาเบ็ดขึ้นมาสิ เบ็ดเบ็ดขาดได้ยังไง
เบ็ดมันเกี่ยวหลังอยู่
ตายเลยอ่ะ
ฮะ
เอาเอาตัวเดียวเต็มเรือเลย
ดูดิ เบ็ดเบ็ดไปถึงไหน
โอ้ เป็นเป็นเบ็ดลาว
โอ้โดนเป็ดลาว
อะอะเดี๋ยวจะถ่ายดึงดิ
ปล่อยสิ ปล่อยสิ
เบ็ดใครเนี่ย แล้วเหยียบมันดีเลือดออกแล้วเนี่ยดูเลือด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะดึงเบ็ดขึ้นก่อน
เลือด
เน่าแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
โอ
โดนเบ็ด้ลาวนะครับ
แม่ถึงว่าปลาอะไร
อะไรวะเนี่ย
นี่เบ็ดลาวเขาเรียกว่าเบ็ดลาวนะครับ นี่
ก็มองไม่ค่อยเห็นเลย
ดูดูปลาตองกายยกมาสิ
โอ้ย โอ้ย เลือดออก
โอ้
เออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
อือหือ
อันนี้เราไม่ได้ใส่นะ
ของคนอื่นนะครับ นี่ปลาตองกายติด ติดเบ็ด
ลอยอยู่กลางแม่น้ำ
นี่
ตัวนี้กี่โลได้เนี่ย
มันทำไมมันติดอย่างเนี้ย
มันติดหลังนะ
โอ้
ไปเกี่ยว
มันติด เน่าแล้วเนี่ย
อืม
เอาขึ้นไปทำลูกชิ้นไหม
อะ เอาขึ้นไปก่อน เอาขึ้นไปก่อนสงสาร เดี๋ยวมันจะเน่า
เอาไว้อย่างนี้ไม่ใช่ของเรา
เอ้า
นะครับ นี่ปลาตองกาย
เอาไปสิ มันเน่าลงในน้ำแม่น้ำนะ
ช่างมัน ติดสงสัย
โอ้
ต้องเป็นเหยื่อจระเข้หรือเปล่านะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ติดปลาตองกายใหญ่ถ่ายภาพนิ่งนะต้นหูลิงเดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับ ต้นหูลิง
เปรี้ยวอะนะ
มันจะเปรี้ยวเป็นผลไม้ป่านะครับอืม
โอ้เบ็ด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 
นี่นี่นี่
นี่อันนี้นี่เก็บสิดูไม่เห็นเฉย
มีจริงนะแถวบ้านเราตรง่เนี้ย
นี เขาเรียกต้นหูลิงนะครับ นี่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 ต้นหูลิง
ๆรู้ชอบใช่ไหมครับ อะ
ครับนี่ต้นหูลิง ชัดไหม
ชัด
นี่ อืม เปรี้ยว
อยากกินน่ะอยากกินอะอยากกินข้าวไก่
สมัยก่อน เอามากินกับพริกเกลือ
อืม
ตอนไปเลี้ยงควายนะครับ เนี่ย มันจะเปรี้ยวเขาเรียกต้นหูลิง
ไม่เปรี้ยวเลยลูก แต่ไม่ชอบของเปรี้ยว
อืม เริ่มจะหายากแล้วครับ เริ่มจะสูญพันธุ์แล้วเขาเรียกต้นหูลิง ลักษณะมันเหมือนกับ เหมือนกับหัวลิง
กินแล้วจะกลายเป็นลิงเหรอ
อืมพระเอก
เมื่อกี้จิ๊กแจ๊กเลยอะ
กินแต่น้ำมันดีกว่า
มาเดี๋ยวขึ้นฝั่งแล้วนะครับ วันนี้มาหาตกปลา
แต่ไม่ได้สักตัว
อ่าไม่ได้สักตัวแล้วก็ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาไส้เดือน เอามาตกปลาพายเรือตกปลานะครับ วันนี้มันไม่มีเหยื่อ เอาเหยื่อขนมปังก็มันก็ไม่กินนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะเอาเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ มาตกให้เพื่อนๆดู ว่าจะได้ไหมปลาเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเหยื่อไม่มี
อด
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแท้งน้ำเราแล้วใช่ไหมครับ?
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนจอมยุทธนะครับ
มันเดินมาไหม
แต่ก็เจอปลาอยู่นะครับ เป็นปลาตองกายของคนอื่นเขาติดเบ็ดราวว่าจะขโมยมาอยู่ แต่ว่าปลามันตายแล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีก่อนนะครับ
ไม่เป็นอ่ะ
โอเค